ตอนนี้ไปขอบรรดาลให้ผู้บริสุทธิ์เนหลายตั้งใจที่สงสนอีกทางปัญญาพลังเรลัมมุ่งใดที่พระเจ้าทลายได้บรรพ็นแล้วในโอกาสนี้พระเจ้าทลาย พระผที่ทรงสุนีให้แต่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่เคยร่วงเกินมาแล้วในชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายลงโมทนาลงโมทนาด้วยสุขอจงอาโอสิกรรมให้แต่ข้าพเจ้า ถ้าเทาเทาสู่พระนิพพานและข้พเจ้าทั้งหลายเขาที่ตัวมุสนีให้แด่ทพระเจ้าทั้งหลายให้ปกปักรักษาข้าพเจ้าเ้ทีระเจ้าทั้งหลายสกาคนะิภพ และพิยายมราตระพยามราชออเทพเจ้าทั้งหลายออเเจ้าท <long> ั้งหลายแระพิยายมราตะพยามราชสมโมนาตุโมทนาวันุสุนีนดุสุนีขอจงเป็นสักขีพยานออจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลในการบำเพุศลอ๋อรเจ้าอพเจ้าในครั้งนี้ได้เถิดใครั้งนี้ได้เถิะขาที่โสสนี ให้แก่ท่านทังไลมีรู้ับไปแล้วมีเสวยความสุขอยกดีมีเสวยความทุกข์อยู่กดีมียากก็ดีมีช่ายก็ดีขอท่านทังหลโมทนารสวนบุนีได้รับประโยชน์ความสุข เพี้านเดียวกับข้าพเจ้าแจกเพื่ได้รับหน้ากาบปัดนี้เธอผลบุญใดอีข้าพเจ้า้งหลายได้บัดเพลแล้ว้ขอผลบุญนี้นี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า้งหลายได้เข้าท้ง เร <nhân> <minist rement S 1> ื่งพนิพาณในชาติปัจจุบันนี้เถิด่ันสมาสมุทวกวาังพระวันตังิวาลมี